มาครับทุกคนกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยด้วยละกันครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดันแรงค์ลุยกันต่อละกันนะครับผมก็ เดี๋ยว จะดันได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง <laughs> นะครับผมวันนี้ก็ ขอเล่นแบบฟรีสไตล์ละกันนะครับวันนี้ไม่ได้มาในแบบ การสอนเนาะนะครับผมวันนี้ก็มาลงแรงลุยแรงกันต่อนะครับ วันนี้เจอกับแผน long ball counter นะครับผมเป็นหน้าเป้าดิยุบแล้วก็รูเบดิเก้ครับส่วนของเราก็เอ็มบัปเป้เมสซี่เลยครับผมวันนี้
Todo listo, las gradas se llenan de emoción, el ambiente se enciende y la indiferencia deja de existir.
เตะที่สนามของเรานะครับผม เจอทีมจากบุรีรัมย์ครับผมชื่อทีมว่าของเขมรครับเอาละ สิ
Esto ya arrancó.
ยังไงครับวันนี้ นูโนเมนเดสครับแตะได้
Barcelona contra el Buriram United.
วนเข้ากลางมา
Belletti va a estar muy ocupado en este encuentro, doctor García.
ใครพลาดนี่คือแบบ
Es muy bueno desplazándose por todo el campo.
เป็น
Tiene un motor muy impresionante.
ข้อเสียเลยนะครับผมใครหลวมเท่ากับพลาด อ่ะมา
Él es un héroe de culto para los clubes en los que ha jugado, ¿no es así?
ว่าประมาณ นั้นละกันเนี่ยผม เพราะว่าดิวิชั่นนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีฝีมืออยู่
Famoso por jugar durante 3 temporadas con el club catalán más famoso de España, con el que anotó su único gol en la final europea que ganaron.
แล้วครับ ที่ ลูคัสมูล่าครับยกมาจังหวะนี้ ยังดักได้อยู่ครับฝั่ง เรา เมสซี่ วางมาที่เอโต้ไปที่เดบรอยเลย
Todos lo recordamos por ello, doctor.
เดบรอยเห็นแล้ว
Es un futbolista que hará todo lo que su director técnico le pida para aprovechar al máximo sus habilidades.
แทง จังหวะนี้ ยังไม่ผ่านเบลติเลยครับแล้ววางยาวมาให้ดิยูฟยังได้ครับเดบรอย
Balón por arriba. Recupera la posesión de la pelota en su propio campo.
1-2กัน กับนูโน่เมนเดสครับ ตัดขึ้นมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านเลยครับจอร์แดนเฮสัน แล้วมาที่นูโน่อีกครั้งหนึ่ง
Se anticipa a la perfección para cortar el avance.
มาเกลอง ส่องยาวดูจังหวะนี้
Sí, se interpuso muy bien.
แต่ยังไม่ผ่านนะครับ
Intercepta justo ese balón.
เบเคนบาวเออร์มาที่
Pelota larga. Qué buen bloqueo, justo cuando se le requería.
นูโน่ครับ จังหวะนี้นูโน่ตัดขึ้นมายาวไหมยังไม่ได้ ยังไม่ยาวเกินไปเลยครับยังได้อยู่
Makelele.
เอโตให้มาที่เอ็มบัปเป้พลิกหนีมา
¡Eto'o!
จังหวะนี้ได้
¡Cuidado, la tiene Mbappé! ¡Mbappé!
เขายังไม่มีจังหวะหลวมเลยนะครับผมสำหรับคนนี้ ถือว่ายังคุมเกมได้ดีครับแต่ว่ายังเข้าทางของเราครับเจ้านี้ มา ที่เอโต้ 1-2กันเมสซี่
Estamos casi en el minuto 30. ¡Qué buena posesión del esférico!
ให้มา ที่เดอบรอย
Bruyne.
จังหวะนี้ยังไม่ได้เลยครับผม ได้เข้าขวาแล้วแต่ว่ายังมีตัว ประกบอยู่เลยครับผมยิงได้ไม่ดีนะเท่าไหร่ครับเดบรอย
Bola para Kevin De Bruyne. Mira qué bien movieron el balón.
วนมาเดี๋ยวจอร์แดนตัดได้จอร์แดนให้มาที่ดิยุฟมาที่เว ลูนี่เลยครับ
Barcelona parece estar tramando algo interesante.
โอ้โหได้จังหวะสวนกลับครับจังหวะ นี้
Sí, esos pelotazos largos desde atrás son su sello personal.
เวลูนี่ยังไงเวลูนี่ จ่ายต่อเนื่องมาที่ดิยุ ฟคืนมา
Todo el equipo parece diseñado para jugar a eso.
แล้ว ยังได้ อยู่แล้วยิงเลยลูกนี้โอ้โหต้องออกแรงเลยครับผมสำหรับกูตัว
¡Le pegó!
แต่ก็ยังดีเลยครับผมที่แบบไม่มีอะไรที่น่ากังวลครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เมสซี่ครับจังหวะนี้ คืนตูราม
Thuram.
มาที่ฟันเดอร์เฟนเลยตั้งกันใหม่ครับออกมาที่นูโน่เมนเดสครับจังหวะนี้นูโน่เมนเดสไม่ทันเลยครับผมโอ้
Se reanuda el juego sacando de
จังหวะนี้มันควรที่จะทันนะครับผม แล้ว
Jordan Henderson.
ทันลักมาแบบนี้นูโน่เมนเดสวิ่งนำทางแล้ว 1-2 กัน
No irán más lejos.
เอ็มบัปเป้สลัดตัวประกบมาแล้วเอ็มบัปเป้โอ้โหเอโต้ทันไหมทันเอาอะไรแล้วครับทัน
Topan con pared. Filtra el balón.
แต่ยังมีเบเกนบาวเออร์มาซ้อนครับจังหวะนี้
Bien despejado, parece
โอ้ยังไม่ได้ครับยังไม่หลวมครับคนนี้ถือว่ายังทำเกมได้ดีครับ แล้วใครจะหลวมก่อนกันครับแมตช์นี้ มิกกี้ฟานเฟน
Puso ese balón.
จบครึ่งแรกไปยังไม่มีอะไรครับถือว่าแลกกันหมัดต่อหมัดครับตอนนี้
Primer tiempo.
โอ้ของเขมรก็ถือว่ายังตึงอยู่นะครับผมสำหรับคนนี้ จอร์แดนเฮนสันครับออกมาที่รูเบนเก้ ยูบ รูเบน
Comienza el segundo tiempo y seguimos 0-0.
แล้วมาแล้วครับลูนี่ ชิงกันมันเลยครับจังหวะนี้ โคตรไม่ชอบเลยครับจังหวะแบบนี้นักเตะมันไม่ค่อยประกบตัวเลยกองหลังมันค่อนข้างที่จะยืนมั่วๆ
No hay goles que
AI น่าจะดีกว่านี้นี่ครับผมถ้าพี่โคทำให้มันดีกว่านี้ มาออกมาที่เดบรอยออกไปที่โดโน่ไม่ใช่สิเป็นคิริยาเนปาเป้ครับจังหวะนี้ชี้ขึ้นหน้าไปแล้วครับตอนนี้เข้ากรอบเขตโทษไหม จะตัดเข้ากรอบเลยครับจังหวะนี้ยังไม่ได้เลย มา เลนสั้น โดนตัดเซอร์จินโยวางออกมาครับ เดี๋ยวนูโนเมนเดสดักได้เมสซี่เร่งเกินไปครับจังหวะนี้แล้วดูครับจังหวะนี้ ตูรามยืนเหม่อแม่ครับแล้วดูไมเคิลโอเว่นครับไอตัวหัวขาวนั้นวิ่งรอไปแล้วครับ ตูรามเนี่ยโอ้โหกว่ามึงจะรู้ตัวครับจังหวะนี้มันไม่ทันแล้วจริงๆครับ เป็นจังหวะที่หลุดหลวมมากฝั่งเราครับ แล้วมันจะเหลืออะไรครับหลุยอาราโคจังหวะนี้ เอาบอลลงแล้วก็ซัดนิ่มๆเลยครับกูตัวก็ไม่อยู่ครับจังหวะนี้โอ้ หลวมก่อนเขาเลยครับผมฝั่งเราเนี่ยคือโหมบุกนะครับผมแล้วก็ โดนเข้าไปครับจังหวะนี้ออกนำไปก่อนครับ1-0ครับจากทีมของเขมรครับผม โอ้โห ชื่อทีม HEE นะครับผมสำหรับของเขมร มาครับเราต้องเอาคืนบ้างครับอาราโค
Inteligentes que te
แตะขึ้นหน้ามา
tengas más tiempo
กลับมาที่เอโต้
pies, pero cuando
พลิกมาที่เมสซี่เมสซี่เห็นกลาง
te montan un
แล้วมาเกออกมาที่เดบรอย
contragolpe,
มาที่เอ็มบัปเป้จังหวะนี้
Hizo de las suyas.
ยังไม่มีจังหวะเท่าไหร่เลยครับผม ถือว่าคุมจังหวะได้ดีครับฝั่งนั้นแล้วแทงมาแล้วครับลูคัสมูล่ายังไงลูคัสมูล่าจ่ายมาจังหวะนี้ฟานเดอร์เฟนยังตามมาเก็บได้ครับโอ้โห
Altura los
หลังจากมือโดนลูกแรกไปตอนนี้เริ่มมีสติกลับมาแล้วครับฝั่งเรา แล้วเมสซี่ให้มาเดบรอยพีกออกมา
Pelota de Kevin De Bruyne.
เอ็มบัปเป้ยังไม่มีตัวเติมเลยครับผมฝั่งเราไม่รู้ไปอยู่ไหนโอ้กว่าจะเติมนี่คือแบบ
Busca el desmarque.
วนแล้ว8 รอบ
Así es como funciona.
<laughs> ยังไม่ขึ้นเลยครับสำหรับนูโน่เมนเดส ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับจังหวะนั้นแล้วให้มาที่เดบรอย
Ojo, la tiene Kevin De Bruyne.
ยัดเข้าไหนก็ยัง โดนเบคเคนบาวเออร์ประกบติดเลยครับแมตช์นี้เดบรอย ยังไม่มีจังหวะเท่าไหร่แล้วมาอีกแล้วครับหลุยอาราโคใช่ไหมเจอฟานเดอร์เฟนหน่อยเป็นไง
Y chocan de nuevo contra la defensa.
แล้ว แทงมาแล้วหลุดมาถึงด้วยครับแล้วยกมาจังหวะนี้โอ้โหโมดิต้องลงมาช่วยเกมรับครับแล้วเซอร์จินโญ่ปาดเข้ามายังมีนูโน่ครับโอ้โห
Despeja hasta el otro lado.
หวาดเสียวเหมือนกันครับฝั่งของเขมร แล้ว ออกมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านลูคัสมูล่าแต่ยังได้อยู่ครับแล้วเมสซี่ยกมาให้เอโต้มาที่
Messi.
เอ็มบัปเป้แล้วโอ้โหจังหวะนี้เดบรอยเอาละครับ
Samuel Eto'o. Entrar por afuera con ese pelotazo.
จังหวะนี้เขาหลวมเหมือนกันครับหลวมแล้วเราจี้เลยครับเอาสกัดผิดใช่ไหมจี้เข้าไปครับแล้วปั่นลูกนี้แล้วทะลักมาแบบนี้ก็นิ่มๆสิครับเอาเลยครับไม่แพ้ครับแมตช์นี้ โอ้โห ก็คือใครหลวมนี่คือโดนเลยครับ
Todos nos creímos muertos.
ต่างคนต่างแลกเลยครับผมแมตช์ นี้
Nunca digas nunca.
คิดว่าจะกินหมูแต่ไม่หมูครับวันนี้ โอ้โหเกือบแพ้อยู่เหมือน กันนะทุกคน
Es hora de meter piernas frescas y los dos equipos lo hacen.
แล้ว มาที่ตุลามดี มากที่ยังไม่
Son los últimos minutos y el partido está empatado de nuevo.
มือครับ ไปมือจังหวะนั้นนี่ คือโดนเลยครับ เป็นจังหวะที่เราหลวมเลยครับ
Sí, hay que reconocerlo. Qué gran determinación.
มันไม่ ประกบตัวปกติ
Ahora la única pregunta es si les queda suficiente combustible para anotar otro.
มันต้องวิ่งนำทาง ประกบกันแล้วนะครับผมอันนี้ ฟันเดอร์เฟนยังลงตามมาช่วยได้ครับเดี๋ยวจะสวนทันไหมเดบรอย
Kevin De Bruyne.
วนเข้าในมาเอโต้
La juega hacia adelante.
ไม่ทันเลยครับผมโอ้โห อย่างนี้ก็ ถือว่าแลกกันยับเลยครับผม
El árbitro consulta su cronómetro. ¡Se terminó!
ก็เสมอกันไปที่ 1-1 เลยครับผมแมตช์นี้แรง ของเราก็
Al final no hubo nada que separara a los equipos.
ไม่รู้ว่าขึ้นหรือลง ครับตอนนี้ ถ้าเจอ คนที่
No por falta de deseo, impulso o determinación.
เก่งกว่าก็น่าจะบวก 5 อยู่นี่ผมแต่ว่า
No hay motivo para quejas en ninguno de los dos cuadros.
ถ้า เจอ เท่ากันก็ไม่น่าจะบวกนะผม
Es un empate justo.
แต่ว่าถ้าเจอได้กว่าก็ ลบ 5แหละนี่ผมเดี๋ยวต้องมาดูกัน
Samuel Eto'o se lleva el reconocimiento al mejor.
วันนี้ก็เป็นการไต่แรง แล้วกันนะทุกคนเอาชิวๆแล้ว
Algo que decir sobre lo que pasó en la cancha, doctor, por el amor de Deus.
กันวัน นี้ เพื่อนๆเคยเจอแมตช์แบบนี้ไหมก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันโอ้ไม่ลงนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ TGIF กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ